วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนศิลา จัดพิธีเปิด โครงการ หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจาก
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขตอำเภอโนนศิลา
นายวันนิวัฒน์สมบูรณ์
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสิบ จังหวัดขอนแก่นเป็นประธานใน
ท่านผู้บริ
ประชาชนในพื้นที่
พิธี ในโอกาสนี้
เป็นศูนย์กลางในการศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพ
มีนางปริญญากสิกิจวรกุล
และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ
ผมนายอดุล นาคสุวรรณนายอำเภอโนนศิลาในนามของคณะผู้จัดงานมีความปลาบปลื้มและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาส
นายอดุลนาคสุวรรณ นายอำเภอโนนศิลา การรายงานจัดงาน
ได้มากล่าวรายงาน
และดรสนิทอาสาธง
ท่านวานิวัฒน์สมบูรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขตสิบ
ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น
ท่านนายอำเภอโนนศิลา
ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์และแนวทางการดำเนินงานของโครงการ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เขตอำเภอโนนศิลาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ
พร้อมด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา
ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติ
และประชาชน เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงในงานมีการมอบเกียรติบัตรบุคคลต้นแบบลดเสี่ยงโรค
ที่รักและเคารพทุกท่านครับ
เอ็น ซี ดี เอส และเกียรติบัตรอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดีเด่น การแสดงแอโรบิกแดนซ์เพื่อสุขภาพ การออกบูธนิทรรศการของภาคีเครือข่าย ให้ความรู้จากเกษตรอำเภอพัฒนาชุมชน สาธารณสุข รวมไปถึงการออกร้านผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผักปลอดสารพิษ และฐานการเรียนรู้ต่างๆ ณ บ้านสว่างหมู่ แปด ตำบลเปลือยใหญ่ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น